สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชยานยาลินทสิริเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ ที่มีคำถามเข้ามาเรื่องของนภานิมิตฝ่ายไม่ดี จริงๆเสด็จพ่อบอกว่านภานิมิตจะใช้สำหรับเมฆมงคลนะคะที่มีรูปร่างเหมือนกับเมฆนิมิตเนรมิตให้เป็นรังสรรค์เป็นภาพเหมือนกับเหมือนองค์พญานาคหรือพระพักตร์ขององค์ท่านเจ้าปู่เจ้าย่าแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็เสด็จพ่อก็บอกก็ไม่ได้ให้ใช้คำมหามงคลแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก็ถือเป็นฝ่ายไม่ดี แต่ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นฝ่ายไม่ดี จริงๆก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ อย่างของพี่มินเองเนี่ยบางทีมันก็เราเองก็ยังอำนาจ <laughs> วาสนาไม่พอ หรือว่าบางทีแล้วเนี่ยก็อำนาจสมาธิเราเนี่ยมันเป็นแค่สมาธิปกตินะคะ เป็นสมาธิระดับคณิกะสมาธิ สมาธิที่เป็นสติต่อเนื่อง ก็ไม่ได้ต่อเนื่องมากนะคะ ก็คือเป็นสมาธิในรูปแบบในชีวิตประจำวัน ก็ จะเป็นสมาธิต่อเนื่องก็ตอนที่เราได้ทำรูปแบบเหมือนกันนะคะ บางทีมันก็ต้องไปคิดไปอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ มันก็ ทำให้ภาวะการรับรู้ แล้วก็แถมยังแยกแยะได้เนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ตลอดนะคะ ก็ต้องเหมือนกับด้วยพระบารมีเสด็จพ่อ แต่ทีนี้เนี่ยพี่มินเองโดยปกติทั้งนิสัยเรานะคะ แล้วก็คือเอาตามที่เราเหมือนกับรู้สึกเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กอะนะคะ เราก็ไม่ต้องไปรู้ทุกอย่าง <laughs> อันนี้คือทั้งนิสัยส่วนตัว แล้วก็เป็นนิสัยที่ได้จากการปฏิบัติด้วยนะคะ มันเหมือนกับการสำรวมมันก็จะมีระวังมากขึ้นนะคะ อย่างปกติก็มองนะ ก็เพราะว่าเรายังไงเราก็เป็นคนที่นำพานำเข้าการถ่ายแบบเมฆท้องฟ้า เป็นหนึ่งในผู้ที่นำพาเงี้ย เราก็มีอยู่แล้วในการมองเมฆในการมองอะไร แต่ว่า ก็ไปๆมาๆก็คือเหมือนมันไม่ใช่ไปๆมาๆแต่ว่าก็ไม่ได้ทำบ่อยนานๆทีแต่หรือบางทีนานๆครั้งเราก็เห็นแต่เราไม่ได้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ก็มีบ้างนะคะ ก็ แต่ว่าคือถามว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์ไหมก็คือก็เป็นพลังงานอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เป็นนภานิมิตมงคลก็เป็นเขาเรียกว่าก็เป็นความมงคล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีลูกหลานก็ได้กำลังใจ แต่เวลาที่ เป็นฝ่ายมืดฝ่ายไม่ดีนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นปัญหา <laughs> เวลาที่แล้วบางคนแบบรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวบางคนปวดหัวบางคนอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ทันไงว่าคืออะไรแล้วมันก็ยากที่จะทันด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคลื่นความถี่ที่ระดับการสัมผัสของมนุษย์เนี่ย โดยปกติเนี่ยมันไม่สามารถสัมผัสหรือแยกแยะตรงนี้เขาได้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นปัญหาหน่อยแต่ว่า ถ้าเรายังคล้องแวะเรายังชอบเรายังอะไรตรงนี้อยู่นะคะการ ตั้งสติ กับอาการที่เกิดขึ้นแล้วคือเราไม่ต้องไปพยายามที่จะทำสิ่งนี้ให้มันชัดขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องของอันนี้เป็นภาษาธรรมนะคะไม่ได้เป็นภาษาว่านะความทะเยอทะยานเป็นภาษาธรรม ความทะเยอทะยานเป็นสภาพภาวะจิตใจที่ดึงดันอยากได้อะนะคะอยากได้ในสภาวะธรรม สภาวะธรรมารมณ์ที่ก็คือความรู้ชัดเป็นพิเศษในเรื่องของมิติลี้ลับซึ่งมันไม่ได้เป็นการรู้โดยพิเศษแบบวิปัสสนานะคะรู้โดยพิเศษแบบวิปัสสนาคือรู้เห็นรูปนามในฐานะไตรลักษณ์ตรงนี้มันจะทำให้เราบรรลุธรรมได้ แต่ตรงนั้นมันทำไม่ได้แถมยังทำให้เราหลง ไปไม่เจอความจริงของรูปกับนามนะคะมันก็คือเราไม่ต้องคืออย่างของพี่มิ้นก็ถูกสอน จากเสด็จพ่อนะคะว่าไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรเลยให้สัมผัสมิติลี้ลับอะไรได้มากขึ้นเธอละกิเลสอย่างเดียวนะคะแล้วต่อไปแล้วคือละกิเลสให้บางลงมันละกิเลสทีเดียวทันทีไม่ได้คือมันก็ละกิเลสทีละขณะเนี่ยแหละนะคะทำกิเลสให้เบาบางลงแล้วเมื่อกิเลส ยังไงอะถูกถอนแล้วมันจะเหลือแค่ไหนเอาอำนาจวาสนาเหล่านี้มันจะมีมามากน้อยแค่ไหนก็อันนั้นแล้วเราก็จะไม่ทุกข์แล้วนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานจากท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนกับองค์ประกอบของบุญของคุณความดีของเราเหมือนกันนะคือถ้าเราไม่มีบุญพลังงานท่านก็ส่วนพลังงานท่านท่านก็จะไม่สามารถมาเกื้อกูลเราได้ถ้าเราไม่มีบุญของเราเวลาที่ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ต้องมีเรื่องของบุญเนี่ยเราเน้นที่สร้างบุญไว้ดีกว่านะคะเมื่อกี้คือค้างไว้ในเรื่องของว่าถ้าโดนมาแล้วทำยังไงเพราะว่าถ่ายบ่อยชอบถ่ายอะไรเงี้ยก็สวดมนต์นะคะบทที่เสด็จพ่อเพชรให้พี่มิ้นสวดประจำเนี่ยคือธารณปริตแล้วต้องสวดพร้อมคำแปลด้วยนะคะ สวดพร้อมคำแปลให้มีสติให้มีสมาธิดีๆนะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับแนวทางก็ ฝากไว้ตามนี้ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจในการปฏิบัติให้ทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ดำรงสตินะคะอยู่กับท่านเนี่ยเราก็อยู่ได้นะคะเป็นกำลังใจแต่ว่าท่านบางครั้งเนี่ยมันต้องอยู่ที่มันก็เป็นกรรมวิบากของเราด้วยเนาะที่ต้องเจออะไรที่แบบไม่ดีมาเพราะเราเข้าข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ยังไงอะ <laughs> มันก็มีทั้งดีและไม่ดีก็เหมือนคนนะและยิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างละเอียดดังนั้นก็ต้องระวังนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามอยู่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ก็จะเป็นเกราะป้องกันนะคะให้นำพาเราสู่ทิศทางของสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกสิ่งที่ใช่หรือไม่ก็นำทางเราให้มีสตินะคะโอเคนะคะงั้นก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ